สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า พักผ่อนก็ได้เลยพาพี่น้องชมบรรยากาศอันสดชื่นตอนเที่ยงๆ อีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บหมากปางมากินส้มตอนเที่ยงๆ ก่อน ไป เดินไปเฮา กันนี่กำลังแม่ตูนพัก ก็เลยว่าสิเดินไปหาหมากปางมากิน เห็นป้าเขาบอกว่า มีลูกสุกหลายอยู่ แม่ตุ่นมาเก็บไปกินได้เด้อว่าซั่น เดี๋ยวแม่ตุ่นสิพามาเก็บ นี่พี่น้อง ลูกปางนี่ แต่ว่าลูกนี่ฮะ เอาร่วงเลย <laughs> ว่าท่านได้ปิดก็ร่วงเลยพี่น้อง ปางไปดูอีกไป ก็มีผลหมากรากไม้หลายๆ ในสวนเพิ่นงามๆ พี่น้องเอ้ย แนวกินแนวอยาก มีครบเครื่อง หลังจากแม่ตุ่นนั่งพักผ่อน จะได้พาพี่น้องเดินดงเดินป่าอีกป่ะ เก็บลูกหมากปางมากินส้มสักหน้อยนี่พี่น้อง สวยไหม นี่ลูกนี่ สวยเลย ลูกมะปราง จะปิดไปกินนะ สวยๆ เลยนะ หวานอมเปรี้ยวนิดนึง แม่ตุ่นถือเกลือมานำแล้วไว้กินตอนเที่ยงๆ เวลาเลิกเฮ็ดงาน มีหลายลูกอยู่ แต่ว่ามันยังอยู่สูง เดี๋ยวจะน้อยแม่ตุ่นจะเอาอีก เอาไปไว้กินแซ่บๆ เลยพี่น้องนี่ ซีมเบิ่งก่อนเด้อ ป้า ลูกอีหยังอันนี้นะ หมากอีหยังอันนี้ฮะ อุ้ย ดกอีหลีพี่น้อง เคยกินว่าหมากเนียง ลูกมะเนียงอะนะ ลูกเมียงเนียงบ่หรือเมียงนี่แหละ แม่ตุ่นบ่ฮู้จัก เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเลิกงานเอาใหม่ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บๆ พี่น้อง เปรี้ยวคักอะไร หลังจากแม่ตุ่นนั่งพักผ่อนหน่อยหนึ่ง แม่ตุ่นพาพี่น้องเดินเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นไหมนี่ลูกอะไรนี่ นี่แหละที่พี่น้อง ที่ตุ่นบอก โอ้ย มืด แจ้งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหมากเนียงบ่ ลูกมะเนียง เนียง เนียงนี่แหละ เนียงหรือเมียงนี่แหละ นี่แหละ สวยๆ เลย อันนี้มันยังไม่ได้แก่นะ เดี๋ยวประมาณอีกเดือนมันจะแก่ ขอโทษด้วยพี่น้อง เสียงปากกะเลอดังมันพี่ตูนปิดไปหน่อยหนึ่ง เอาบันนี้ต่อพี่น้องนี่ได้ต้นมันพี่น้อง นี่ ต้นลูกมะเนียงนะ เต็มหมดเลยพี่น้องนะแขวนต้นเล่นต้นเล่นนะลูกมะเนียงทั้งนั้นเลยจ้ะมะเนียงหรือเมียงนี่แหละแม่ตูนก็บอก <laughs> ว่าก็บ่ถือเดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินชมอีกจังหน่อยก่อน อันนั้นก็บ่อน้ำเพิ่นเก็บไว้อันนั้นน้ำใสงามงามพี่น้องเอ้ย เออ แม่ตูนเว้าคอยกะ ขอโทษขออภัยเด้อบางท่านก็ไม่ได้ยินนะพี่น้องแต่แม่ตูนก็เว้าแห้งอยู่นั่นล่ะ โอ้ยปากอะเลอนี่ก็เนาะ
ณ ศาลาอเนกประสงค์ซอยประปา
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเสียงดังวอกๆนำโทรโข่งเพิ่นประกาศให้ พ่อแม่ประชาชนไปเอายามา
ใส่วัคซีนด้วยค่ะ
พ่นวัคซีนว่าซั่นกันโรคโควิดเพิ่นว่า ขอปิดจังหน่อยก่อนขอโทษขอโทษ
จะออกให้บริการ
นี่เด้อพี่น้องแม่ตูนจะยื้อเอาอีแล้วลูก
ศาลาอเนกประสงค์ซอยประปา สำหรับ
เอาลูกนี้มาไว้
ที่จะนำวัคซีนไป
กินเปรี้ยว แซ่บแซ่บสุกเลยพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแม่ตูนพักเที่ยงก็เลยพาพี่น้องเดินชมธรรมชาตินิดๆหน่อยๆบรรยากาศนั้นสวยดีพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยเด้อ ว่าบ่สุภาพหรือว่าถ่ายแบบไม่เหมาะสมกะ ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องทุกท่านที่รับชมแม่ตูนจ้า อันนี้แม่ตูนมาแรกๆพี่น้องเอ้ยว่าแล้วอีกนะ นึกว่าใบพลูแท้ๆแล้วเป็นใบอัน นั้นมาพริกไทย ตัวนี้เพิ่นเก็บไปเลยได้พี่น้องกำลังออกดอกนี่น้อยนี่พริกไทยกะ ไปส้มทุเรียนอีกหาจักหน่อย ส้มลูกทุเรียนอีกก้อนสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบรรยากาศมันสวยงดงามก็เลยพาพี่น้องส้มจักหน่อย พี่น้องจ้า อันนี้มันใกล้จะ เห่มหน่อยหนึ่งแต่จะเขียวๆข้าวล่มกับมืดๆแจ้งๆเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อ ลูกมะปรางหวานอมเปรี้ยว แต่ตัวนี้นะกำลังดีหวานอมเปรี้ยวตัวนี้ เนี่ยพี่น้องดู นะ แม่ตูนถือเกลือมาแล้ว เพิ่นบอกให้เอาแต่หมู่ว่านนี่เด้อแม่ตูนลืมถือเกลือมามื้อนี้แม่ตูนเอาเกลือมาก็เลยว่า จะพาพี่น้องมากินสมเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึง โอ้ลูกนะกันนะ เดี๋ยวแม่ตูนจะหาไม้สอยเอาจังหน่อยเนาะ สุกแล้วก็มีพี่น้องจ้า สุกจนว่ามันงอมอ่ะ ไป มาดูทุเรียนสวยๆเลยพี่น้องจ๋า นี่นะทุเรียนนะงามงามพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม แขวนต้นเล่น <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่ตุ่นก็บ่มีหยังมาฝากเด้อ มีแต่พามาชมลูกทุเรียนสวยๆ เพราะว่าแม่ตุ่นทำงานอยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากถึงพี่น้องที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล อยู่ในประเทศและนอกประเทศ แล้วก็อัน ผู้เก่าผู้ใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอกราบพระคุณพี่น้อง FC ทุกคนที่ฮักแพงและเคารพ ทุกเม้นทุกกำลังใจ ทุกคำอวยพรเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณมากๆ นะจ๊ะ อ้าว สิพาไปเบิ่ง ลูกอันนี้มันต่ำ แม่ตุ่นเลยนั่งลง ตัวนี้ก็ต่ำๆ เลยพี่น้องนั่นนะ ต่ำๆ เลยนี่นะ สวยๆ มาเด้อ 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 เดี๋ยวสุก เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมากินที่สวนเลยนะ ถูกๆ 1 โลหนึ่งแค่ 100 บาทในปากสวนนะ พี่น้องจ๋า ไปดูอีกต้นนู่น สวยๆ งามๆ เป็นทุกต้นเลยพี่น้องเอ้ย สวนเพิ่นนี่ค่ะ สวนตัวนี้นะ เนี่ย สวยๆ งามๆ เลยตัวใดก็ได้ มีแต่คักงามๆ ทั้งนั้น มีแต่หมอนทองเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้พี่น้องทุกท่านที่อยู่ไกลอยู่ใกล้ นอกประเทศในประเทศ ฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อค่ะ เนี่ย ลูกนี่ก็แขนต้นเรนต้นเรนอยู่ <laughs> ลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ไปดูต้นนั้นอีก นี่แต่ต้นดกๆ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่ตูนก็บ่มีหยังมาฝากเด้อ มีแต่เอาบรรยากาศอันสวยๆ งามๆ อยู่ในสวนในป่านี่แหละเนาะ คนสวนคนป่าก็ต้องมาแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ตูนมาเดินหาลูกปางนี่นะ เดี๋ยวอันนั้นจักหน่อยสิหาไม้มาซอยหลังกล้องจักหน่อย มาสู่พี่น้องกิน เออ โต คักขนาดนั้นนะ โอ้ย ต้นนั้นพุ้นนะ ดกดกดก เดี๋ยวแม่ตูนจะซอยเอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอโทษขออภัย พูดผิดพูดถูกก็ดี กล้องสั่นกล้องรั่วก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอกดฝากกดไลค์ติดตามกดกระดิ่งให้แม่ตูนแหน่เด้อ ขอบคุณมากค่ะ ลาก่อน